สามตัวโผล่ชัดคอหวยแห่ขอโชคไอ้ไข่ ติดใจให้เป๊ะโผล่แล้วงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับนะคะ เป๊ะปังมากนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดโคกสักอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ ที่นี่ก็มีไอ้ไข่นะคะ ให้โชคไอ้ลาภแม่นมากนะคะ ถูกมาแล้วหลายงวดนะคะ ใกล้วันหวยออกคอหวยจะเดินทางมาขอโชคขอลาภนะคะ แล้วก็จุดธูปนะคะ โดยงวดที่ผ่านมานะคะ ไอ้ไข่ก็ให้เป๊ะถูกมาแล้วหลายงวดนะคะ ชาวบ้านเลยมาจุดธูปอีกนะคะ งวดนี้นะคะ เมื่อมีคนมาจุดธูปเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าไปส่องเข้าไปดูนะคะ ปรากฏว่าเลขที่โผล่มานะคะ นี่เลยนะคะ หกสองหนึ่ง นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ หกสองหนึ่ง นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โผล่มาสามตัวเน้นๆเลยนะคะ ชาวบ้านเขา ติดใจเขาก็มาส่องนะคะ เมื่อเห็นตัวเลขแล้วก็ แยกย้ายกันกลับไปเพื่อซื้อหาเลขเด็ดนะคะ ซึ่งงวดนี้ให้แล้วนะคะ บางคนเมื่อได้โชคได้ลาภแล้วก็นอกจากจะมาส่องตัวเลขก็จะนำของมาแก้บนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดทหารหรือน้ำแดงนำมาถวายเต็มวัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดไอ้ไข่ของวัดโคกสักนะคะ แม่นเป๊ะเช่นเดียวกันนะคะ ให้โชคติดต่อกันหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ สามตัวเน้นๆ คือ หกสองหนึ่ง นะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะ ถ้ามีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้ อย่าลืมส่งมาที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ